เกียจรอแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ The River Kwai นะครับ Paradise นะครับ อยู่ที่ไทรโยคนะครับนะฮะก็เป็นที่พักติดแม่น้ำไทรโยคนะครับนี่ฮะตอนนี้มาถึงหน้า บริเวณทางลงนะครับ ที่พักนะครับ ที่พักมี 2 ส่วนครับ ส่วนที่ผมกำลังจะถ่ายให้ทุกท่านดูตอนนี้ก็จะเป็นที่พักในส่วนของติดแม่น้ำนะครับ แล้วก็ข้างบนนู้นครับนู้นครับเป็นที่พักติด บนบกนะครับ เรียกว่าที่พักฝั่งบกก็คือเป็นที่พักที่อยู่ด้านบนนะครับ นะแล้วก็ที่พักที่อยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้ครับอันนี้ทางลงครับเราไปดูกันครับว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างครับนี่ทางลงที่พักครับ นะในส่วนของห้องอาหารนะครับ แล้วก็ที่พักก็อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นแพริมน้ำเลยนะครับ นี่ครับผมทางลงครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้น้ำก็ จะไม่มากนะครับ น้ำก็จะไม่มากก็ ประมาณนี้ นะครับ ช่วงเดือน เมษายนนะครับน้ำก็จะ ไม่ได้สูงมากนะครับ ฝั่งนี้เป็นห้องจัดเลี้ยงครับนี่ ห้องจัดเลี้ยงนะครับ สำหรับคณะที่จะมาจัดเลี้ยงนะครับ ก็มีบริการห้องจัดเลี้ยงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตลอดสองฝั่งของที่พักนะครับ ที่ผมนี่ฮะ ฝั่งนี้ก็ที่พักครับ แล้วก็ฝั่งโน้นก็จะเป็นที่พักเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับ ไปชมบริเวณที่พักนะฮะ อันนี้เป็นห้องอาหารครับนี่ ห้องอาหารของเราก็จะเป็นสไตล์นี้เลยครับ อาหารเช้าอาหารเย็นนะครับ ก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับนี่ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ นะครับค่าโรงแรมก็คืนละ 200 บาทคืนละ 2,000 บาทนะครับขออภัยคืน 2,000 บาทรวมอาหารเช้าเย็นนะครับ รวมอาหารนะครับเช้าเย็น นะครับอ่ะเราไปดูกันครับที่พักเรานี่ฮะ ที่พักก็จะเป็นนี่ครับเป็นออกแบบเป็นสไตล์ไม้นะครับนะสไตล์ก็จะออกแนวล้านนานิดๆนะครับนะออกแนวทางในส่วนของ กาญจนบุรีก็จะออกไปทางมอญนะฮะก็จะมีสไตล์ไม้แบบนี้นะครับนี่ เรามาดูที่พักกันครับว่าภายในเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ที่พักก็จะติดแม่น้ำอย่างนี้เลยครับตื่นเช้ามาก็จะเห็นน้ำไหลนะครับ เสียงน้ำไหลแบบนี้เลย ครับตอนนี้เวลาประมาณ4:30นะครับนี่ ให้ดูนะครับให้ดูน้ำนี่ครับน้ำนี่ในช่วงของน้ำไม่เยอะมากนะครับ นะที่พักจะมีกิจกรรมล่องแพนะครับ ทุก เย็นเลยนะครับ ทุกเย็นเลยนี่นะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับมาดูห้องกันเราได้ห้องเบอร์29ครับ นี่ครับ ห้องเบอร์29เอากุญแจไปนะหนูเอากุญแจไปก่อน ทักทายนะครับบ๊ายบายนะครับ
ค่ะ
นะครับ อันนี้ผมเอาของเข้าไปเก็บแล้วนะครับ <laughs> นะฮะ นี่ครับ ในห้องก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ครับ เป็นผนังก็จะเป็นไม้ไผ่สานแบบนี้นะครับ ที่พักก็จะมีทั้งแบบ twin นะครับ แล้วก็มีทั้ง double นะครับ ของเราจะเป็นที่พักนะครับนี่ครับหัวเตียงอยู่ฝั่งนู้นนะนี่ ก็จะเป็นเตียงขนาด 6 ฟุตนะครับ แล้วก็ปลายเท้าก็จะหันเข้าไปที่ห้องน้ำนะครับในห้องน้ำนะห้องน้ำก็ทั่วไปครับนี่ครับห้องน้ำมีม่านกั้นแบบนี้นะครับ นี่ครับข้างบนเป็นไม้แบบนี้นะครับ นะมีกระจกครับมีปลั๊กไฟ นะครับห้องจะเป็นห้องแอร์ทุกห้องนะครับนะแอร์ทุกห้องแล้วก็ตรงนี้เป็นม่านที่สามารถที่จะเปิดม่านแล้วก็มองเห็นแม่น้ำได้เลยนะครับ นะบนหัวนอนนะครับนี่ ในห้องจะไม่มีพัดลมนะครับ ไม่มีทีวีไม่มีทีวีนะครับ มีแต่แอร์นะครับ เนาะข้างหลังจะเป็นเปิดได้ครับ ข้างหลังเปิดได้ออกไปก็จะเป็นระเบียงทางเดินนะครับ นี่ นี่สภาพตากไว้ที่แอร์พอดีเมื่อวานเล่นน้ำกัน นะครับนะเป็นไงบ้างครับชอบไหมครับคืนละ 2,000 บาทนะครับ สำหรับ นี่ครับ River Kwai นะครับ Paradise นี่เป็นไงครับทักทายหน่อย
สบายค่ะ สวัสดีค่ะ ดีมากเลยสบาย เตียงก็ดีนุ่มเนาะแล้วก็แอร์เย็นมากค่ะ
ครับ
ดีนะคะ บรรยากาศดีพอช่วงเย็นนี่คือแบบแสงสวยมากค่ะ เมื่อเช้านี้นั่งอยู่คนเดียวนี่แบบมองออกไปแล้วได้บรรยากาศสำหรับคนที่ พักผ่อนจริง ๆ ค่ะ ถ้าแบบมาเพื่อแบบโอ้ยอยากพักผ่อนจังเลยปล่อยสมองอะไรเงี้ยก็มาเลยค่ะ แบบสบายมากดีเลย ตอนเย็นค่อยเจอกันใหม่เนาะบ๊ายบาย
เดี๋ยวพาไปดู บริเวณด้านหน้าของน้องห้องพักอีกรอบนะครับนี่เดินออกมาก็จะเจอแม่น้ำตรงนี้เย็นๆแล้วก็จะมานั่งพักผ่อนนะครับ หรือสังสรรค์อะไรกันได้ตรงนี้ครับนี่ นะครับก็จะยาวไปนู่นนะครับ แล้วก็ที่เห็นไกลๆตรงนู้นนะครับอันนั้นจะเป็นแพนะครับ เป็นแพสำหรับกิจกรรมล่องเรือนะครับล่องแพก็จะล่องไปนะครับ ทางใต้ไปนู่นนะครับ ประมาณสักกิโลกว่าๆนะครับนี่ นะบรรยากาศนะครับ ก็สดชื่นนะครับเงียบสงบแบบนี้เลยนะครับนะ ใครสนใจก็นะครับลองติดต่อได้ครับนะ River แพนะครับ River Kwai นะครับหรือ River Kwai นะครับ Paradise ไซโยกครับนะสนใจก็เชิญนะครับ